สวัสดีค่ะหมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอนิทานอีสปเรื่อง สิงโตป่วย ป่วยจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ สิงโตเฒ่าตัวหนึ่งล้มป่วยจึงได้แต่นอนซมอยู่ในถ้ำแต่อย่างเดียว ด้วยความที่เป็นเจ้าป่า สิงโตเฒ่าตัวนี้จึงมีสัตว์ต่างๆมาเยี่ยมอยู่เสมอ บรรดาสัตว์ต่างๆที่เข้าถ้ำของเจ้าสิงโตเฒ่า ที่ป่วยอยู่นี้ได้กลายเป็นอาหารของเจ้าป่าทั้งสิ้น เมื่อได้กินอาหารเจ้าสิงโตเฒ่าก็หายป่วย แต่เจ้าสิงโตเฒ่าตัวนี้เจ้าเล่ห์นัก จึงใช้วิธีแกล้งป่วยเพื่อล่อเหยื่อให้มาติดกับในถ้ำนั่นเอง ท่านสิงโตท่านเป็นอย่างไรบ้าง ท่านหายดีหรือยัง หมาป่าตัวหนึ่งตะโกนถามอยู่ที่ปากถ้ำ เจ้าช่วยข้าด้วยเถิด ข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว เจ้าสิงโตเจ้าเล่ห์แกล้งพูดล่อให้หมาป่าเข้ามา แต่เจ้าหมาป่าก็ไม่ได้เข้าไป เพราะมันสังเกตเห็นรอยเท้าของบรรดาสัตว์ต่างๆที่มีแต่เข้าไป แต่ไม่ได้ออกมาเลยสักตัวเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้วางใจคนพาลแม้ในยามที่เขาแสร้งเป็นหมดเขี้ยวเล็บ